รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ทำให้คุณได้เปรียบกว่าคนอื่นเป็นที่ไหนๆนะคะ สิ่งแรกเลยไม่ใช่ความรู้ค่ะ เพราะการที่เราพบเจอใครในครั้งแรกนะคะ เขาไม่ได้ทราบมาก่อนนะคะ ว่าคุณเนี่ยมีความรู้มากมายแค่ไหน นอกจากคุณจะไปแสดงศักยภาพผ่านผลงานต่างๆ การได้รับรางวัลต่างๆ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะมารู้ในตัวตนของคุณเมื่อเขาพบเจอคุณ สิ่งแรกที่เขาจะเห็นนั่นคือบุคลิกภาพ ดังนั้นเนี่ยการแต่งกายหรือบุคลิกภาพของเราจะมีความสำคัญเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ เมื่อเราพบเจอใครนะคนไหนที่มีบุคลิกภาพดีจะมีความได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการ การดูแล หรือว่าการ support ในด้านต่างๆนะคะ คุณจะได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีเป็นพิเศษ จะได้รับการดูแล take care อย่างดี และมาก่อนคนอื่นๆเลยนะคะ Kru Preeya เองนะคะ ก็สังเกตจากตัวเองด้วยนะ เวลาที่เราพบเจอผู้คนเพื่อนร่วมงานทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีคนเข้ามาหาพูดคุยทักทาย หรือว่าพยายามที่จะอยากมาอยู่ใกล้ๆ หรืออยากที่จะพูดคุยกับเราและในส่วนของการที่เราไปซื้อสิ่งของต่างๆ ตามร้านสะดวกซื้อ หรือกระทั่งห้างสรรพสินค้าหรือร้านต่างๆนะคะ ก็จะได้รับการดูแลอย่างดีจากพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายต้อนรับหรือฝ่ายขายในการแนะนำสินค้า หรือว่าการดูแล take care เราอย่างดีมากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณได้เปรียบ ดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากความรู้แล้วนะคะ สิ่งที่มาที่หนึ่งคือบุคลิกภาพตลอดจนการพูดจาที่ดูสุภาพเป็นมิตรและคิดบวกนะคะ และสิ่งเหล่านี้นอกเหนือจะทำให้คุณเนี่ยได้เปรียบใครๆมากกว่าแล้ว โอกาสอื่นๆก็จะตามมาด้วยนะคะ